เฮ้ย ทำไมมืดจัง อาเปา
ใครอ่ะ
เปา อยู่บ้านไหมอ่ะ
ไม่อยู่ห้องน้ำ
อยู่บ้านหรือเปล่า ขอนอนด้วยได้ไหมครับ
พี่อยู่ เฮ้ย มึงกลับบ้านไม่ใช่หรอ มาจากไหนวะ
อาเปาขอนอนด้วย รถตู้มาแล้วลงรถแล้วกลับไปไม่ได้แล้ว ได้ไหม ผมเข้ามาแล้ว
ยิงดียิงดีโอ้ย ได้เลยเรานอนตรงนี้ห้องเยอะๆไม่มีผีแน่นอน
โอ้ยเที่ยงคืนผู้ผีทำอะไร ผมถามผีอะไรยัง
โอ้ย ไอ้ไม่ต้องกลัวนะผมไอ้ติงเนี่ยเคยได้ฟัง
อย่า
โอ้ยเขาเล่าให้ฟังน่ากลัว
อย่าพูดผี